วันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาพบกับการแข่งขัน อีซูซุยอดนักขับมือทองครับรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมครับรถบรรทุกแห่งปีเลยทีเดียวเพื่อพัฒนาศักยภาพการขับขี่ของนักขับรถบรรทุกเมืองไทยครับให้มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุดและยกระดับครับวงการขนส่งไทยครับสู่ระดับสากลซึ่งได้รับความสนใจครับจากผู้ประกอบการแล้วก็นักขับรถบรรทุกเมืองไทยจากทั่วประเทศเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ชิงรางวัลครับมูลค่ารวม1ล้านบาทพร้อมโล่เกียรติยศผลการแข่งขันครับประเภทรถบรรทุก10ล้อลากพ่วงนะครับชนะเลิศคุณต้นสมาร์ทมิตรครับจากเจ้าของกิจการคุณจำลองสมาร์ทมิตรครับรับรางวัลเงินสดครับ 100,000 บาทครับพร้อมโล่เกียรติยศและประเภทรถบรรทุกหัวลากครับชนะเลิศคุณพานุเดชกลิ่นดอกไม้ครับจากเจ้าของกิจการคุณจำนงต่างกลางนะครับรับเงินรางวัลเงินสดครับ 100,000 บาทพร้อมโล่เกียรติยศเช่นเดียวกัน
ก็การแข่งขันนี้นะครับก็จัดขึ้นมาเป็นปีที่ 15 แล้วก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่มีชื่อเสียงนะครับในวงการขนส่งนะครับนอกจากจะเป็นการแข่งขันความสามารถแล้วเนี่ยก็ยังทำให้พนักงานขับรถเราเนี่ยมีความภาคภูมิใจในอาชีพในสายงานอาชีพของเขานะครับซึ่งเราก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับถ้าสมมติว่าพนักงานเราเก่งเนี่ยก็ทำให้การขับขี่ให้กับลูกค้าเนี่ยปลอดภัยลูกค้า happy บริษัทเราก็ได้ประโยชน์ไปด้วยครับ